จากหนังสือบันทึกเรื่องมิสซังแห่งกรุงสยามที่เขียนโดยสังฆราชปาเลอกัวนักบวชชาวฝรั่งเศสนั้นได้ปรากฏหลักฐานที่จารึกบันทึกความยิ่งใหญ่ไพศาลสมัยอดีตกาลของราชอาณาจักรสยามดังข้อความที่ระบุไว้ว่า ตลอดทั้งราชอาณาจักรซึ่งเรียกชื่อกันในปัจจุบันว่าเมืองไทยพร้อมอาณาจักรเล็กๆอีกประมาณสิบสองแห่งที่ควรรู้ได้แก่อาณาจักรตรังกานูกาลันตันปัตตานีไซบุรีสงขลาและนครศรีธรรมราชซึ่งอยู่ทางทิศใต้ทางทิศตะวันออกมีอาณาจักรโคราชและเขมรทางเหนือเป็นอาณาจักรของพวกลาวที่สำคัญได้แก่เชียงใหม่นครลำปางเมืองแพร่เมืองน่านเวียงจันทร์หลวงพระบางทั้งหมดนี้ทำให้มีอาณาเขตยาวถึงสี่ร้อยลิเยอและกว้างหนึ่งร้อยลิเยอโดยประมาณ ลุการผ่านสมัยถึงในช่วงพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสี่ เกิดมีการขยายอิทธิพลของพวกลัทธิจักรวรรดินิยมตะวันตกอันมีอังกฤษและฝรั่งเศสเป็นประเทศสำคัญก่อมหันตภัยคุกคามข้ามล้ำเขตแดนจากฝั่งยุโรปเข้ามายังภูมิภาคเอเชียด้วยวิธีการล่าอาณานิคมโดยการใช้กำลังทหารบุกเข้ารุกรานยึดครองดินแดนของประเทศต่างๆไว้เพื่อใช้เป็นฐานอำนาจประกาศศักดาความยิ่งใหญ่ในด้านการเมืองและเป้าหมายทางเศรษฐกิจซึ่งอ้างสิทธิ์ในการครอบครองหาผลประโยชน์จากทรัพย์ในดินสินในน้ำที่มีอยู่อย่างพร้อมพรั่งมหาศาลโดยเฉพาะในย่านเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ กระทั่งในที่สุดการล่าอาณานิคมของฝรั่งเศสได้ลุกลามบานปลายขยายวงออกไปจนกระทบถึงอาณาเขตประเทศลาวซึ่งในขณะนั้นยังคงเป็นหนึ่งในหัวเมืองประเทศราชสำคัญของราชอาณาจักรสยามจึงก่อให้เกิดความขัดแย้งเนื่องจากต่างฝ่ายต่างแสดงอำนาจอันชอบธรรมในการปกครองดินแดนดังกล่าวจนนำไปสู่เรื่องราวการสู้รบกระทบกระทั่งระหว่างไทยกับฝรั่งเศสและสุดท้ายก็กลายเป็นชนวนเหตุแห่งกรณีพิพาทครั้งสำคัญทางประวัติศาสตร์ของชาติไทย โดยในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก ฝรั่งเศสแล่นเรือรบติดอาวุธเข้ามาประชิดปิดน่านน้ำสยามและพยายามจะแล่นเรือผ่านสันดอนปากแม่น้ำในเขตเมืองสมุทรปราการฝ่าด่านแนวป้องกันผ่านเข้าไปจอดทอดสมอในเขตพระนครให้จงได้ และถึงแม้ว่ากองกำลังทหารฝ่ายไทยจะพยายามปกปักอารักขาราชอาณาจักรสยามไว้ทุกวิถีทางอย่างเต็มกำลังความสามารถแล้วก็ตามที แต่ก็มิอาจต้านทานการคุกคามโจมตีทางยุทธนาวีที่รวดเร็วดุจสายฟ้าฟาดของฝรั่งเศสไว้ได้ ซึ่งทูตฝรั่งเศสได้ใช้เล่ห์เพทุบายประณามปฏิบัติการป้องกันตัวเองของไทยในครั้งนี้ว่าเป็นการเปิดฉากรบก่อนอย่างไม่ชอบธรรมทำให้ไทยต้องตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบไปในทันที และจากเหตุพิพาทในครั้งนี้ส่งผลให้เกิดหายนะอันใหญ่หลวงขึ้นแก่ประเทศสยาม ด้วยฝรั่งเศสยื่นคำขาดต่อรัฐบาลสยาม โดยมีประเด็นใหญ่ใจความสำคัญอันได้แก่ ให้ถอนกำลังทหารออกจากพื้นที่พิพาท ประกาศยกดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง รวมถึงเกาะแก่งต่างๆ ให้ตกเป็นของฝรั่งเศส และเรียกร้องค่าเสียหายที่เกิดจากการสู้รบกับสยามประเทศ เป็นเงินจำนวนอันมหาศาล โดยต้องการให้สยามตอบรับภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง ด้วยฝ่ายสยามตกอยู่ในฐานะที่ต้องยอมจำนน อันมีผลทำให้ต้องปฏิบัติตามข้อเรียกร้องของฝรั่งเศสอย่างจำยอม โดยฝรั่งเศสจะทำการยึดเมืองจันทบุรีไว้เป็นประกัน จนกว่าจะบรรลุข้อเรียกร้องต่างๆครบถ้วนตามสัญญาที่ได้ตกลงกันไว้ นี่คือประวัติศาสตร์อันอื้อฉาวที่ชาวยุโรปในหลายประเทศต่างพากันประณามการกระทำของฝรั่งเศสในครั้งนี้ และมีการตีพิมพ์ภาพการ์ตูนสะท้อนพฤติกรรมอันไร้ความปราณีที่ฝรั่งเศสกระทำย่ำยีต่อประเทศสยาม โดยภาพการ์ตูนภาพนี้มีชื่อว่าหมาป่าฝรั่งเศสและลูกแกะสยามนั่นเอง